ที่น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็จะใส่หมูกับใส่ไก่ลงไปนะ และก็ตามด้วยพริกโขลกนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นพริกแห้งนะครับ เลยเห็นไหม สวัสดีเพื่อนๆชาวตามภาษา Channel ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาทำแกงหน่อไม้นะครับ เป็นแกงสไตล์แบบอีสานอีสานบ้านๆนะครับผม โดยวันนี้ผมจะแกงใส่กับหมูแล้วก็ไก่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังต้มน้ำใบยะนางนะครับ ให้มันเดือดนะครับ หลังจากที่น้ำเริ่มเดือดแล้ว ผมก็จะใส่หมูกับใส่ไก่ลงไปนะครับ นี่ครับหลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็จะใส่หมูกับใส่ไก่ลงไปนะครับ แต่ผมจะยังไม่คนนะครับ เดี๋ยวมันจะคาว เราจะทิ้งไว้ครู่หนึ่งนะครับ แล้วเราค่อยคนนะครับผมเนื้อหมูเนื้อไก่ พอเนื้อหมูกับเนื้อไก่ค่อนข้างที่จะสุกแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันนะครับ โดยเครื่องปรุงที่ผมใช้ก็มีน้ำปลานะครับ ผงชูรสหรือว่าผงนัวนะครับ แล้วก็ใครจะใส่ผงปรุงรสก็ได้นะครับผมแล้วก็น้ำปลาร้านะครับ แล้วก็พริกนะครับผมเพื่อเพิ่มรสชาติความเผ็ดจัดจ้านนะครับ นี่ตอนนี้น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวรอครู่หนึ่งนะครับ รอให้หมูกับไก่สุกขึ้นมาอีกนิดนึง เราก็จะปรุงรสนะครับ นี่ครับปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะครับ แล้วก็ผงนัวนะครับ น้ำปลานิดหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งใส่น้ำปลาเยอะนะครับ เพราะว่าเรามีน้ำปลาร้าลงไปแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปนะครับ หน่อไม้เป็นหน่อไม้สดนะครับ ผมที่เราปอกแล้วก็ต้มไว้แล้วนะครับ และก็ตามด้วยพริกโขลกนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นพริกแห้งนะครับ นี่ครับ หน่อไม้ของเราจืดแล้วเราไม่ต้องต้มนานแล้วนะครับ ตอนนี้หมูกับไก่ก็สุกแล้วนะครับ จากนี้เราก็คนนะครับ คนคนคนให้เข้ากัน หน่อไม้เราไม่ต้องต้มนานนะครับ เพราะว่าหน่อไม้เราต้มมาจนจืดแล้วนะครับ ตอนนี้หมูกับไก่ก็สุกแล้วนะครับ บางสูตรบางท่านเขาก็จะใส่ ข้าวเบื่อนะครับผมเพื่อให้น้ำมันข้นนะครับมาให้ข้นแต่บางคนเขาก็จะใส่เป็นแป้งนะครับเป็นแป้งข้าวโพดหรือว่าเป็นแป้งข้าวเหนียวนะครับแต่ผมจะไม่ใส่นะครับเพราะว่าผมจะไม่ชอบทานแบบนั้นมันดูแบบเหนียวเหนียวหนืดหนืดแต่ก็อร่อยนะครับอร่อยอีกแบบนึง หลังจากที่ เราใส่พริกลงไปแล้วนะครับเราคนแล้วนะครับเราก็ชิมรสชาติดูนะครับผมถ้ารสชาติถูกใจแล้วนะครับเราก็จะต่อด้วยผักนะครับวันนี้ผมก็จะมีบวบนะครับผมบวบหวานนะครับ บวบหวานเพิ่มลงไปนะครับผม แล้วก็รอจน บวบสุกอีกนิดนึงครับไม่ต้องสุกมากหรอกเพราะว่าน้ำมันร้อนแล้วก็บวบจะสุกเร็วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ผักทั้งหมดลงไปเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีผักชีลาวนะครับมีต้นหอมนะครับแล้วก็มีใบแมงลักนะ มีต้นหอมแดงนะครับแล้วก็ ใบแมงลัก ภาพก็อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่มีขาตั้งกล้องพังนะครับแล้วก็ถ่ายทำคนเดียวนะครับ ไม่มีคนถือกล้องให้ นี่ครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน นี่เลยเห็นไหม น้ำไม่ต้องเยอะนะครับทำแบบน้ำขลุกขลิกแบบนี้จะอร่อยมากนะครับถึงรสถึงเครื่องแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องตามภาษา Channel ด้วยนะครับ นี่อันนี้เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้เลยนี่ครับและแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับสำหรับแกงหน่อไม้ใส่หมูและไก่ของเรานะครับผม ง่ายๆนะครับใครๆก็ทำได้นะลองทำดูนะครับทำทานที่บ้านทำง่ายๆวัตถุดิบไม่กี่อย่างนะครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้ช่องตามภาษา Channel ด้วยนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปออกมาอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Sorry ass DJ.